ในบทที่สิบเจ็ดเป็นการพิพากษาที่จะมาถึงซีเรีย กับสมาเรีย ก็คือ ดามัสกัสและเอฟราอิมซีเรียนะซีเรียเมืองหลวงคือดามัสกัสสมาเรียก็คืออยู่ตรง ด้านเหนือนี่แหละอิสราเอลเนี่ยเมืองหลวงก็คือสมาเรียหรือเรียกอย่างว่าเอฟราอิม อิสยาห์บทที่สิบเจ็ดข้อที่หนึ่งครุวาทเกี่ยวกับเมืองดามัสกัสนี่แน่ดามัสกัสจะไม่เหลือเป็นเมือง แต่จะกลายเป็นซากปรักหักพังโอ้โหเล่นแรงเลยบอกว่าเมืองดามัสกัสเขาจะไม่เรียกว่าเมืองอีกต่อไป อิสราเอลอยู่ตรงนี้เนาะเยรูซาเล็มตรงนี้นะอิสราเอลหรือสมาเรียตรงนี้แล้วก็ดามัสกัสติดกันอยู่ตรงนี้ ซีเรียหรือเรียกว่าอารัม เมืองหลวงชื่อดามัสกัสซีเรียกับสมาเรีย ได้ จับมือกันก่อตั้งพันธมิตรขึ้นในปีเจ็ดร้อยสามสิบห้าก่อนคริสต์ศักราช คือสองประเทศนี้ดูแววแล้วโอ้อัสซีเรียมันขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วกองทัพมันก็ใหญ่กว่าเรามากเขาก็เลยจับมือกันร่วมมือกัน แต่ว่าเป็นพันธมิตรแห่งการทำชั่วนะจับมือกันร่วมกันลุกลานคนอื่น แล้วก็หนึ่งในคนที่เขาจะลุกลานก็คือ อิสราเอลทางตอนใต้ยูดาห์นั่นเองดังนั้นเนื่องจากเป็นพันธมิตรกันใช่ไหมเวลาคำพยากรณ์มาถึงก็เลยจัดเหมาเลยบทที่สิบเจ็ดเนี่ยทั้งคู่เลยโดนทั้งคู่ เนี่ยตอนแรกๆก็พูดถึงดามัสกัสใช่ไหมพอมาถึงข้อสี่มาศักดิ์ศรีของยาโคบก็จะตกต่ำลงร่างกายที่อ้วนก็จะซูบผอมลงอย่างรวดเร็วคือจัดเป็นแพ็คคู่มาเลยดามัสกัสและเมืองต่างๆของซีเรียแล้วก็ในสมาเรีย สิ่งที่มีชื่อเสียงมากก็คือเป็นเมืองที่มีป้อมปราการเข้มแข็ง แต่คำพยากรณ์บอกว่าในไม่ช้า ป้อมปราการเข้มแข็งนั้นก็จะพังทลายลง พวกเขาเคยไว้วางใจว่าป้อมปราการเขาแข็งแรงมาก ต่อต้านศัตรูได้เหมือนกับบางคนเคยไว้ใจว่าโอ้ยสบาย แล้วเงินเก็บตอนนี้มีแสนห้า ชีวิตเราสบายแล้วชีวิตนี้จะปลอดภัย ไม่เกิดพลิกทีเดียวหมดตัวเลยนะ นะมีอะไรบางอย่างไอ้กระป้อมปราการที่เข้มแข็งเนี่ยโอ้ยไม่เป็นไรหรอกเราอยู่กับพ่อแม่เราเนาะพ่อแม่เราดูแลเราอยู่วันดีคืนดีอ้าวทำไมมีอะไรเกิดขึ้นบางอย่างที่อยู่กับพ่อแม่ไม่ได้หรือพ่อแม่ไม่อยู่แล้ว นะหรืออะไรบางอย่างที่เราไว้วางใจอ่ะเป็นป้อมปราการที่เข้มแข็งของเราอ่ะ เมื่อวันแห่งการตีสอนหรือวันพิพากษามาถึงมันจะช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ อัสซีเรียได้ทำลายดามัสกัสในปีเจ็ดร้อยสามสิบสองก่อนคริสต์ศักราช แล้วก็ทำลายสมาเรียเจ็ดร้อยยี่สิบสองนะอย่างที่บอกไปละเมืองเหล่านี้ได้สูญเสียอำนาจสูญเสียเกียรติยศแล้วก็ถูกทำลายเมืองที่ยิ่งใหญ่หรูหราสวยงามเหล่านี้เนี่ยกลับกลายเป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ก็คือเป็นป่าเป็นเป็นทุ่งหญ้าเป็นอะไรไปแทนที่จะเป็นศูนย์กลางของผู้คนมากมายแต่พระเจ้าก็ยังสัญญาว่าจะเหลือเหลือเอาไว้บ้าง แต่การเก็บเกี่ยวที่เหลืออยู่นั้นจะเป็นเหมือนการตีต้นมะกอกที่มีเพียงสองสามลูกซึ่งเหลืออยู่ ก็คือพระเจ้าบอกว่าจะเหมือนกับการเขย่าต้นมะกอกให้มันลูกมันร่วงใช่ไหมแต่ว่าเขย่าก็จริงแต่ก็เหลือนิดนึงเหลือไว้สองสามลูก ดังนั้นจะไม่สาบสูญไปอย่างสิ้นเชิงเลยซะทีเดียว อิสยาห์ได้เปิดเผยว่าทำไม พวกนี้จึงถูกลงโทษการพิพากษาจึงมาถึงพวกเขาเพราะ เขาขาดความไว้วางใจในพระเจ้าอิสยาห์เขียนจดหมายเนี่ยบอกประชากรอิสราเอลว่าอีกไม่นานซีเรียกับซามาเรียจะพินาศ ดังนั้นไม่ควรกลัวพวกเขาแต่ปรากฏว่ายูดาห์กลับกลัวพวกเขา จริงๆแล้วคนที่ยูดาห์กลัวควรจะกลัวก็คือกลัวพระเจ้า แต่สิ่งที่ยูดาห์ทำก็คือว่า ไปกลัวไอ้พวกที่กำลังจะพินาศนั้นแต่ไม่เกรงกลัวพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่แล้วผลสุดท้ายของยูดาห์ก็เลยจบอย่างน่าเศร้า เปโตรพูดกับปุโรหิตมหาปุโรหิตแล้วก็พวกหัวหน้าฟาริสีต่างๆบอกว่าจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าข้าพเจ้าจะเชื่อฟังท่านหรือเชื่อฟังพระเจ้าดีจะเกรงกลัวท่านหรือเกรงกลัวพระเจ้าดีวันนี้เรากลัวใครมากกว่ากันบางทีเราไม่ทำบางอย่างเพราะว่ากลัวสังคมว่ากลัวโซเชียลมีเดียด่ากลัวพ่อไม่พอไม่พอใจกลัวต่างๆแต่ว่า เราไม่แคร์ว่าพระเจ้ารู้สึกอย่างไรคนที่ยำเกรงพระเจ้าคือคนที่แคร์ว่าพระเจ้ารู้สึกอย่างไรจะทำอะไรเกรงใจพระเจ้า จะไป พูดไม่ดีกับไอ้คนนั้นเนี่ย แต่มันก็นิสัยไม่ดีจริงๆเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวรู้รู้รู้จักเรา แต่ว่าเอ้ยแต่พ่อมันคือพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด นะ แต่มันนิสัยไม่ดีนะแต่พ่อเขายิ่งใหญ่มากเลยนะจะทำอะไรเกรงใจพ่อเขาด้วย เรียกจะเตะหมาต้องดูเจ้าของด้วย หมามันหมาตัวเล็กก็จริงแต่เจ้าของมันตัวเบ้อเร่อเลยจะเตะมันกลัว นะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายำเกรงพระเจ้าบางครั้งเรากลัวมนุษย์แต่ไม่เกรงใจพระเจ้าไม่กลัวพระเจ้าอิสยาห์เลยบอกยูดาห์ไงว่าไม่ต้องไปกลัวเพื่อนบ้านอย่างอย่างสองประเทศนั้นแต่ให้กลัวพระเจ้าในข้อที่เจ็ดถึงแปดบอกว่าการทำลายล้างที่กำลังจะมานั้นจะทำให้ทั้งอิสราเอลและซีเรียหันไปหาพระผู้สร้างของเขาคือองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล ก็คือการพิพากษาที่จะมาถึงสองประเทศเนี่ยกลับทำให้สองสามลูกที่เหลืออยู่บนต้นเนี่ย หันกลับมาหาพระเจ้า ในสมัยของเฮเซคียาที่จัดการนมัสการพระเจ้าเนี่ยก็มีคนอิสราเอลจากภาคเหนือเนี่ยนะมาแสวงหาพระเจ้าแต่มีมานิดหน่อยนะมาไม่เยอะเนี่ยยังมีอยู่ ก็คือการตีสอนที่มาถึงทำให้บางคนนะครับกลับมาหาพระเจ้า วางใจในพระเจ้าและถอยห่างออกจากรูปเคารพในข้อเก้าถึงสิบเอ็ดบอกว่าแผ่นดินอิสราเอลรกร้าง พ่ายแพ้ถูกทำลายเพราะชาวอิสราเอลลืมพระเจ้าของเขา พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งต่างๆให้กับเขาแต่เขาไม่สนใจเขาพยายามจัดหาสิ่งที่เขาต้องการเองโดยไม่พึ่งพาพระเจ้าฉันจะต้องการแบบนี้ฉันจะทำวิธีนี้พระเจ้าจะทำไงก็ไม่สนใจแล้วสุดท้ายก็พบกับความ ว่างเปล่าแล้วก็สูญเสีย ในข้อที่เจ็ดถึงเก้าเนี่ยเขาพูดพูดถึงก็คือว่าพยายามใช้ใช้วิธีของตัวเองใช้ประเพณีของคนต่างชาติเพื่อที่จะมาทำให้เทพเจ้า ของ ท้องถิ่นนั้นนะโปรดปรานแทนที่เขาจะหันมาทำให้พระเจ้าพอพระทัยกลับไปใช้ การนมัสการแบบต่างชาตินั้น คนอิสราเอลในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขา ปลูกต้นกล้าเพื่อจะนมัสการรูปเคารพของเขา แล้วก็ พยายามปลูกอย่างเงี้ยปลูกต้นไม้ปลูกต่างๆเนี่ยเอาไว้เพื่อบูชาซึ่งแสดงว่าการทำสวนของเขาเนี่ยช่าง ยั่วยวนยั่วยุพระเจ้ายิ่งนักเขาพยายามที่จะสร้างให้เกิดความพึงพอใจของชีวิตโดยปราศจากความช่วยเหลือจากสวรรค์โดยไม่แสวงหาพระเจ้าเขาพยายามหาความสุขโดยการทำของเขาเองแต่ว่าไม่ได้แสวงหาพระเจ้าไม่ได้พึ่งพาพระองค์ในตอนนี้พูดถึงเขาเป็นคนสวนที่ปลูกต้นหนามแต่หวังให้ได้ดอกไม้ที่ดี คือถ้ามีชาวสวนคนหนึ่งแกก็เอาหนามมาปลูกใช่ไหมแล้วก็หวังว่าจะได้ดอกกุหลาบ ก็เป็นช่างเป็นชาวชาวสวนที่โง่เขลา การกระทำของอิสราเอลก็เป็นเช่นนั้นเป็นการทำที่โง่เขลาเขาไปหันไปหารูปเคารพแล้วหวังว่าพระเจ้าจะอวยพรอ้าวมันยังไงงงๆ <laughs> แล้วหลายคนก็ทำอย่างนั้นนะเขาทำสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบแต่เขาคาดหวังว่าพระเจ้าจะอวยพรเขา เพราะพระองค์ใจดีพระองค์ใจดีก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าอวยพรหรือไม่นั้นอีกเรื่องหนึ่งคนละประเด็นกัน แล้วในข้อที่สิบสองถึงสิบสี่ก็พูดถึงว่า มีนักรบมากมายลงมา อย่างอิสราเอลเหมือนคลื่นทะเลคือมี เสียงของประชาชนมากมายดังสนั่นกึกก้อง ประชาชาติเข้ามาโจมตีอิสราเอลเหมือนคลื่นทะเลแต่สุดท้ายพวกเขาก็สลายไปอย่างรวดเร็วเหมือนกันเพราะว่าพระเจ้าจะทรงปกป้องเขาพวกเขาจะหายไปหมดเลย ดังนั้นพระคัมภีร์ในอิสยาห์บทที่สิบเจ็ดนี้ก็พูดว่าพระเจ้า จะ จัดการกับซามาเรียและก็อิสราเอลแต่การลงโทษของพระเจ้านี้ไม่ทำให้เขาสาบสูญไปเลยสักทีเดียวจะมีบางคนเหลืออยู่และคนนั้นจะกลับมาหาพระเจ้าภัยใหญ่จะมาถึงเขาแต่ในสุดพระเจ้าจะปกป้องแล้วก็ไอ้กองทัพใหญ่ๆนั้นมันก็จะหายไปไม่โจมตีเขาอีกต่อไป